สวัสดีครับ กลับมาพบกับนะครับอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มนะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายทีม A นะครับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ Ford Sun Derby เจริญนครนะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมารีวิวด้านหลังในส่วนของตัวโชว์รูมนะครับก่อนจะไปชมสาระดีๆโปรโมชั่นดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับในส่วนของตัวรถรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak 4x4 นะครับอยู่ด้านหลังผมนี้แต่ไม่ใช่ตัวโปรโมชั่นนะอันนี้สีเหลืองนะครับตัวโปรโมชั่นเราจะเป็นสีส้มนะครับวันนี้ผมพารถที่อยู่ในโชว์รูมมารีวิวด้านหลังนะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาชมกันในส่วนของตัวด้านหน้าเลยครับสำหรับเจ้า Wildtrak 4x4 นะครับราคาค่าตัว 1,314,000 นะครับสิ่งที่เขาให้มาครับในรูปแบบของเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ bi-turbo นะครับ 10 AT นะครับตัวนี้นะครับผมจะมาในส่วนของตัวแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับมาดูในส่วนเอกลักษณ์ด้านหน้าครับมาพร้อมเช่นเคยครับไฟ C Cam นะครับแต่พิเศษคือ 4x4 ได้ในส่วนของตัวไฟหน้า Matrix LED นะครับตัวนี้ให้มาในส่วนของตัวขับ 4 เท่านั้นนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องด้านหน้านะครับเนื่องจากว่าตัวรถเขามี 360 นะครับมาคู่กับเรดาร์ด้านหน้านะครับมี Cruise Control นะครับแบบ Adaptive Cruise นะครับติดตั้งมาให้แล้วนะครับในส่วนของตัวรุ่นนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ สำหรับด้านข้างเลยครับสเปคที่เขาให้มานะครับจากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กนะครับผมขนาด 18 นิ้วนะครับ 255 65 R18 นะครับพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับแล้วที่สำคัญในส่วนของตัว Wildtrak นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโช้คด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบ monotube นั่นเองนะครับผม และพิเศษในระบบของตัว HDC นะครับเพิ่มมาเฉพาะ 4x4 นั่นคือระบบ ช่วยควบคุมความเร็วในขณะลงเขานะครับสังเกตเอกลักษณ์ด้านหน้าด้านข้างนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว bi-turbo ติดมาให้ด้านข้างเลยสีดำนะครับมาคู่กับกล้อง 360 นะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับเป็นกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีครับ Blind Spot นะครับ โอเคตัวนี้มีมาให้ครบนะครับบันไดอันนี้มาจากโรงงานนะครับเป็นบันไดที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับเอกลักษณ์ Wildtrak ราวหลังคาครับ เป็นสีนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับติดมาให้แล้วนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับตัว roll bar ด้านหลังนะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะครับตัดกันสวยแล้วนะครับสีเทากาไฟนะครับผมตัดกับสีเทาอ่อนนะครับผมนะแล้วก็มีที่เหยียบให้ลูกค้านะครับขึ้นสัมภาระด้านท้ายขึ้นกระบะท้ายได้ง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวขับ4นะครับจะมาพร้อมกับโลโก้ 4x4 นะครับผมแล้วก็มีส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับเซ็นเซอร์หลังติดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้หญิงที่มีการใช้งานรถกระบะก็ไม่ต้องปวด แขนนะครับเรามีระบบ Easy Lift นะครับช่วยผ่อนแรงนะครับกระบะท้ายมาพร้อมกับกระบะ liner ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือกระบะ liner แบบราบนะครับแบบเรียบจะไม่เหมือนตัว XLT XLS และ XL Plus นะครับผมมาพร้อมกับตัว ที่ชาร์จที่แปลงไฟนะครับด้านหลังนะครับผมสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับในส่วนของการแคมปิ้งก็ตามออกต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับผมคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาในส่วนของตัวผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับผม ผู้โดยสารตอนหลังให้มาครบครันเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่พักแขนนะครับตัวผู้โดยสารตอนหลังนะครับวางแก้วน้ำ พร้อมแอร์ตอนหลังและช่องเสียบนะครับ ชาร์จด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเรามีมาให้ครบนะครับในส่วนของเจ้า Wildtrak นะครับ ในส่วนของ เบาะผู้ขับขี่นะครับตัวนี้ให้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ระดับนะครับผม8ทิศทางนะครับมาพร้อมกับตัวนี้เลยครับผมในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยกุญแจเป็นแบบ push start นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวปรับไฟหน้านะครับผมสูงต่ำนะครับมาพร้อมกับ multifunction พวงมาลัยนะครับ ให้มาครบครันเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านข้างนะครับฝั่งผู้ขับขี่ก็จะมีในส่วนของการควบคุมกระจกนะครับทั้ง4บานนะครับ พับกระจกจากด้านในล็อกกระจกนะครับล็อกปลดล็อกอยู่จากด้านในนะครับ ที่สำคัญนะครับหน้าจอในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ8นิ้วนะครับ setting ต่างๆจะอยู่ในหน้านี้นะครับแล้วก็โหมดลูกเล่นต่างๆ Android Apple CarPlay จะอยู่ในโหมดของหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วนะครับพิเศษครับสำหรับตัวขับ 4 จะเพิ่มในส่วนของตัวโหมดการขับขี่ขึ้นมาอีก2โหมดนะครับเป็นแบบ6โหมดเป็นแบบหมุนนะครับคุณลูกค้าเบรกมือไฟฟ้าให้มาครบเลยครับในส่วนของตัวเจ้า Wildtrak 4x4 นั่นเองครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับผมพาชมรถรอบคันนะครับก็สำหรับเจ้า Wildtrak นะครับข้างๆผมนี้เป็น Wildtrak 4x4 นะครับ Bi-Turbo นะครับ 10 AT นะครับ เจ้าของค่าตัวราคาอยู่ที่ 1,314,000 นะครับต้องบอกก่อนนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเราเหลือเพียง4คันเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวท็อปนะครับขับ4นะครับเหลือสีส้มนะครับ Serena Orange นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขับ2นะครับเราเหลืออยู่3คันนะครับสีขาว2คันนะครับแล้วก็สีเหลือง1คันนะครับ Rush Yellow นะครับราคา 1,174,000 นะครับบวกค่าสี 10,000 นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องคิดเลยนะครับผมจัดหนักให้ครับส่วนลด 100,000 พร้อมค่าสีอีก 10,000 นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวขับ2และก็ขับ4นะครับให้โปรโมชั่นเดียวกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นในเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับเหลือ4คันเท่านั้นลองโทรมาสอบถามกันนะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไปเร็วมากนะครับสำหรับอาทิตย์นี้หลังจากคลิปที่แล้วนะครับคันสีดำไปแล้วนะครับผมเป็นของลูกค้าท่านอื่นแล้วนะครับเหลือเพียงแค่4คันอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆกับ Sun Derby Ford เจริญนครนะครับโทรมาปรึกษาผมข้างล่างนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว จัดไฟแนนซ์ปรึกษาเรื่องรถนะครับ มีรถเก่านะครับ เรารับเทิร์นนะครับ มีโปรโมชั่นมีพิเศษให้คุณลูกค้านะครับ ราคาสูงไม่ต้องห่วงครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะครับสำหรับนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ